พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์กันอีกวันหนึ่งนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนนะครับ เราก็มาขอดุอาพร้อมกันก่อน นักเรียนพร้อมนะครับ ยกมือขึ้น ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอพระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โออัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับ ฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. สำหรับบทเรียนของเราวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นักเรียนครับเราก็อยู่ในอายะกุรซีนะครับ พร้อมความหมาย อายะกุรซีพร้อมความหมาย อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังทั้งหมดเลย ตั้งแต่ แรกนะครับ ในอายะที่255ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ นักเรียนฟังนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ลาตะคุซุฮุซินะตุ วะลานาอุม له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. นี่ก็คือทั้งอายะเลยนะครับ อายะที่ 255 เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูก็ได้ให้อ่านในวรรคแรกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวรรคต่อไปกันนะครับ อาจจะเร็วนิดนึง เพราะว่าเป็นการทวนนะครับ ในส่วนของอายะส่วนความหมายเดี๋ยวเรามาย้ำกันนะครับ เพราะว่าเป็นของใหม่ของเรานะครับโอเค เดี๋ยวคุณครูจะอ่านก่อนนะครับ รอบนี้เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับ ฟังคุณครูก่อนนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสำหรับวรรคแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวรรคต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองมาสะกดนะครับ ตัวนี้คือตัวลามนะครับกับอาลิฟรวมกันเป็นลามอาลิฟ ลามอาลาลาอาลิฟลา ครับตัวต่อไปตาอา ตาตาฮัมซะ ตะ คออู คู ซานอู ซูฮาอู ฮู มีวาวเล็กอันนี้อ่านฮูวาว ฮู ซีนอี ซีนูนอา นา ตาอุน ตุน วาวอา วา ลามอา ลาลาอลิฟลา นูนอา นา นาวาวเนามีมอุน มุน นะครับวรรคนี้สั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวอ่านตามครูนะครับ ลาตะคุซุฮู ลาตะคุซุฮู ซีนาตุวะลานา ม ซีนาตุ วะลานา เอาใหม่นะครับ ลาตะคุซุฮู ลาตะคุซุฮู ซีนาตุวะลานา ม ซีนาตุ วะลานา ลองทีเดียวนะครับ ลาตะคุซุฮูซีนาตุ วะลานา ลาตะคุซุฮูซีนาตุวะลานา ลองใหม่นะครับลองใหม่นะครับ ลาตะคุซุฮูซีนาตุ วะลานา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  นะครับวรรคนี้ก็สั้นนะครับเดี๋ยวครูต่ออีกวรรคหนึ่งนะครับ มาถึงหมดบรรทัดนี้เลยนะครับลองมาดูสะกดกันนะครับตัวนี้คือตัว ลามลามอา ลา ฮาอู ฮู ฮูวาว ฮู นะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวลามนี้ถึงมีเครื่องหมายชัดดาอยู่ นะครับ อันนี้ ถ้าเกิดว่าเราอ่านต่อเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ เอามุนเนี่ยนะครับมาก้ำมาหาตัวลามเลย นะครับเนาวาลาเนามุลลาหู นะก็เลย ใส่ชัดดาไปที่ลามนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เราหยุดตรงนี้นะเราก็หยุดตรงนี้กันหรือกันนะครับ ไม่ต้องอ่านต่อนะครับ ดูใหม่นะครับลาฮูมาฟิสนะครับลาฮูฮูวาฮูมีมอา มามาอลิฟ มาต่อไปนะครับฟาอี ฟี ฟีมาเจอกับตัว ซีนนะครับ เป็นฟีซีนฟิสนะครับฟีซีนฟิส ซีนอาซามีมอา มามาอลิฟ มาวาวอา วา วาอลิฟ วาตาอีตีมีวาวอา วามีมอามามาอลิฟ มา ฟาอี ฟีฟีลาม ฟิลอลิฟอา อา อารอ อาร์ ดอทอี ดี นะ เดี๋ยวลองรวมดูนะครับ له ما في السماوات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  وما في الأرض في الأرض له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض له ما في السماوات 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 وما في الأرض. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้เราก็ย้ายไปสองวรรคนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองทวนอีกรอบนึงนะครับ ลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานาม ลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานา له ما في السماوات وما في الأرض له ما มาชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวย้อนตั้งแต่แรกเลยนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
له ما في السماوات وما في الأرض.
له ما في السماوات وما في الأرض.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันนะครับ นะครับนักเรียนเรามาดูความหมายกันนะครับในอายะกุรซี ดูวรรคแรกนะครับ อัลลอฮ์คือ
อัลลอฮ์คือ
ผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใด
นอกจากพระองค์
พระองค์
ผู้ทรงมีชีวิต
ผู้ทรงมีชีวิต
ผู้ทรงดำรงอยู่ ความง่วงเหงาซบเซา
ความง่วงเหงาซบเซา
และการนอนหลับ
การนอนหลับ
มิอาจครอบงำพระองค์ได้เลย
มิอาจครอบงำพระองค์ได้เลย
บรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า
บรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า
และแผ่นดิน
และแผ่นดิน
ทั้งหมดล้วนเป็นของพระองค์
ทั้งหมดเป็นของพระองค์
ผู้ใดจะขอชะฟาอะห์ใดๆ
ผู้ใดจะขอชะฟาอะห์ใดๆ
ก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้น
ก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้น
พระองค์ทรงรอบรู้
พระองค์ทรงรอบรู้
สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา
สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา
และสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขา
และสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขา
และพวกเขา
และพวกเขา
มิอาจล่วงรู้ส่วนใดส่วนหนึ่ง
มิอาจล่วงรู้ส่วนใดส่วนหนึ่ง
แห่งความรอบรู้ของพระองค์ได้เลย
ความรอบรู้ของพระองค์ได้
เว้นแต่เท่าที่พระองค์
แต่เท่าที่พระองค์
ทรงประสงค์ให้รู้เท่านั้น
ให้รู้เท่านั้น
อันกุรซีของพระองค์นั้น
อันกุรซีของพระองค์นั้น
กว้างใหญ่ไพศาลทั่วฟากฟ้า
กว้างใหญ่ไพศาลทั่วฟากฟ้า
และแผ่นดิน
และแผ่นดิน
การดูแลรักษาฟากฟ้า
การดูแลรักษาฟากฟ้า
และแผ่นดินนี้
และแผ่นดินนี้
ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลย
ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลย
และพระองค์นั้น
และพระองค์นั้น
เป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่
เป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือความหมายทั้งหมดเลยนะครับ ในอายะที่255นะครับ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราอ่านกันไปทุกวันทุกวันอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับเราก็จะจำได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสะกดกันต่อนะครับ ครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับคุณครูก็ได้ให้นักเรียนสะกดนะครับอักษร กับเครื่องหมาย ดอมมาอูนะครับแล้วตามด้วยตัววาว นะครับโดยตัวสะกด นะครับจะลองเปลี่ยนตัวสะกดไปนะครับ อย่างที่ผ่านมาก็คือถูกสะกดด้วยกับอาลีฟ นะครับที่เป็นสุกูลด้วยกับอาลีฟแล้วก็ด้วยกับวาวนะครับที่เป็นอูนะครับ อันนี้เราก็จะสะกดว่ายูนะครับยิมอูยูยูวาว ยู ฟาอู ฟูฟูวาว ฟู นูนอูนูนูวาว นูนะครับ นี่ก็เป็นทั้ง3ตัวสมมุติว่า เราเอาคำนะครับ มาอยู่ในคำลองดูนะครับสระอูกับวาวเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวก็ลองสะกดไปพร้อมกันนะครับ สมมุติว่าตัวต่อไปนะครับเอาตรง U มานะครับดูครูเขียนนะครับ ทีนี้ นะครับ เป็น มีคำว่ายูอยู่ในคำนี้นะครับเดี๋ยวครูใส่สระนะครับ รออู รู จิมอู จู จูวาวจู อินอุน อุน นะ รูจู อุนเอาใหม่นะครับรออู รู จิมอูจูจูวาว จู อินอุน อุน รูจูอุน รูจูอุน เห็นไหมครับรูจูอุนนะครับรออูรูก็นะของตั้งแต่ที่เราฝึกสะกดแรกๆเลยนะครับอินอุนอุนนะครับแล้วก็มาใส่ นะครับดอมมากับสุกูลตรงกลางนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นคำว่าฟู ดูนะครับทีนี้ครูจะเอาตัวมาติดข้างหน้าเขา ดูนะครับตัวแรกนะครับ ถ้าใครได้ดูวิธีเขียนครูด้วยเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะครับตัวเกณฑ์ ตัวฟ้า ตัวรอ นะครับ ตัวเกณฑ์นะครับ ตัวเกณฑ์นะครับมาติดกับตัวฟ้าแล้วก็วาวแล้วก็รอนะครับ นะครับครูก็จะใส่สระไปแล้วเดี๋ยวลองสะกดกันนะครับ ใส่สระอาเข้าไปเกณฑ์อา ก็นะครับ ฟาอู ฟู นะครับฟูมาเจอกับวาว ฟูวาว ฟูนะครับจะใส่ สุกูล นะครับหรือไม่ใส่ถ้าในกุรอานก็จะไม่ใส่นะ รออุน รุน นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ต้องอ่านไปรวมเขานะครับหรือถ้าข้างบนครูลองใส่ให้ดู ก็คือเหมือนมันมีสุกูลอยู่นะครับอันนี้ถ้ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรแต่ว่าตัวข้างหน้ามันมีสระ เราก็ต้องไปรวมกับเขานะครับวอฟู รุน นะครับคำว่าฟูนะครับ ลองคำว่า นูมั่งนะครับ เริ่มเลยนะครับ นูนนู รออลิฟ นูวาวนูนอูนูนูวาว นูตัวรอครูใส่สระอัน ก็เป็นอะไรครับรออลิฟอัน รอน นะครับรวมกันเป็นนูรอน นู รอนนะครับ นูรอน นะครับก็ยกตัวอย่างนะครับก็ผ่านไป กับการสะกดนะครับอักษร นะครับกับ เครื่องหมายสุกูลก็คือที่ถูกตัวที่ถูกสะกด นะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างได้ กับตัวอาลิฟแล้วก็ตัววาว นะครับที่มักจะเจอในกุรอานแล้วก็เป็นอักษรเสียงยาวนะครับจากยาเป็นยายาอาลิฟยายูวาวยูนะครับ ฟาอาลิฟฟาฟูวาวฟู นะครับหน้าอาลิฟนา นูวาวนูแบบนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เก่งมากครับเดี๋ยว วันศุกร์ไลฟ์สดเราลองมา อ่านกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาล 3 ในวันนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นอายะกุรซีไปอีก2วรรคนะครับเป็น3วรรคแล้วนะครับแล้วก็ดูความหมายกันด้วยแล้ว เรื่องสะกดนะครับสระอู้อู้กับวาวนะครับเราก็ได้ยกตัวอย่างคำไปนะครับที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับก็ลองไปฝึกกันนะครับมูวาวมูชูวาวชูอูวาวอู รูวาวรู ไล่ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะ คล่องนะครับเดี๋ยว วันศุกร์เดี๋ยวเราก็มาเรียนออนไลน์กันแล้วก็มาแข่งสะกดกันอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ไว้แค่นี้ครับอ่านดูอาพร้อมกันครับ อัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรัวะฮุดะวะเราะห์มะ อัลลอฮุมมะซักกิรนีมิลฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมิลฮุมาญะฮิลตุวัรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายครับ